สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์วันที่ 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหานะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นวันที่อาจจะไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ เอาไว้เป็นแนวทางนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ โอเคไหม มาอัปเดตความรักความสัมพันธ์เดือนเมษา1ถึง16 เมษาของคุณว่าจะเป็นยังไงนะคะ ราศีสิงห์เปิดไพ่ให้แล้ว1ใบ แล้วก็ ตัวตนของคุณณปัจจุบันในด้านความรักนะคะ แล้วก็คนที่คุณรัก และก็ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะไพ่ใบแรกเลยได้ Ace of Wands Ace of Wands Ace of Wands คุณได้รับข่าวอะไรอย่างเร่งด่วนไหมคะ อยู่ๆตกใจ คือเป็นการเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วมาก หรือใครอาจจะส่งข้อความหาคุณ หรือคุณอยากจะส่งหาใครโดยแบบกระทันหัน หรือมีเรื่องราวอะไรก็ได้เกิดขึ้นจนคุณไม่ทันตั้งตัวเลยอย่างประมาณนี้นะคะ การงานค่อนข้างจะดีค่ะ มีความมั่นคงขยายตัวดีนะคะ การงาน การเงินก็ร่ำรวยเงินหมุนคล่องดีค่ะ ความรัก อาจจะมีคนเข้ามาหลายๆคน หรือว่ามีความสมหวังเรื่องความรักดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ แต่ถ้าด้านความรักในด้านนี้หมายถึงลักษณะของถ้าคนที่ดีๆกันอยู่ความสัมพันธ์ที่มันดีนะคะ อาจจะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็วและเติบโตไปเรื่อยๆ เป็นความรักเร็วมาเร็วไปเร็วเคมเร็วประมาณนี้นะคะ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของธาตุไฟ ซึ่งหมายถึงการหลงไหลแรงดึงดูดที่เกี่ยวกับเพศเกี่ยวกับเซ็กส์ประมาณแบบนี้ ถ้ามีคนเข้ามาหาเราประมาณแบบเร่งด่วนแบบนี้นะคะ มาแบบปิ๊งปิ๊งปังปังมาจู่โจมเร็วๆก็อาจจะแปลได้ลักษณะ หนึ่งว่า คนที่เข้ามานะคะ อาจจะ แปลไปทางดีก็ได้ มีคนเข้าดีๆเข้ามา หรืออาจจะแปลไปในอีกด้านหนึ่งก็อาจจะมีปัญหา เข้ามาแบบกระทันหัน หรืออาจจะมีการทะเลาะกัน จะบล็อกกัน หรือส่งข่าวมา หรืออยู่ๆโดน <coughs> บล็อกโดน delete ไปเลยอย่างกระทันหันอะไรประมาณนี้ เป็นความด่วนความตกใจที่มันด่วนๆประมาณนั้นนะคะ โอเคไหม ตัวตนของคุณในความรักของคุณนะคะ ได้ Knight of Wands Two of Two of Wands Six of Wands แล้วก็ Knight of Wands Two of Swords คุณมีการวางแผนการเดินทางไปไหนไหมคะ มีการเดินทางไกลค่ะ ทางน้ำทางเครื่องบิน มีลักษณะการวางแผนการเดินทางอาจจะเป็นการท่องเที่ยวก็ได้ค่ะ เป็นการท่องเที่ยวหรือไปทำธุระไปทำงานนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนี้ของสิ่งนี้สิงห์มีความรู้สึกว่าสิงห์เลือกไม่ได้ในอะไรบางอย่าง มีสองสิ่งมาให้สิงห์เลือกแต่สิงห์ยังไม่เลือกและสิงห์ก็มีความรู้สึกว่าสิงห์อึดอัดกับสิ่งที่จะต้องเลือก มีความรู้สึกมันตัดสินใจยากเหลือเกิน มันต้องแบก ภาระแบกความรู้สึกนี้ไว้ ซึ่งมันแบกไม่ได้ จนอยากจะต้องพัก อยากจะเดินออกไปข้างหน้าหยุดปัญหาที่มีเอาไว้ก่อน ก็พยายามทบทวนดูว่าสิ่งที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมา สิ่งที่ผ่านไปเป็นยังไง แล้วอยากจะพักปัญหาพักทุกอย่างไม่อยากจะยังไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นค่ะ ยังไม่อยากจะเลือกอะไรด้วย ยังนิ่งๆอยู่เพื่อปิดตาไม่อยากรับรู้นะเหมือนอยากหนีปัญหานะคะ เป็นคนอยากหนีปัญหา ช่วงนี้ไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้นเลย ไม่อยากจะตัดสินใจอะไร มันตัดสินใจค่อนข้างยากนะ ความปรารถนาก็มี ความรักก็มี ความอะไรอาวรณ์ก็มี อาจจะอยากไปพักผ่อนก็ได้เนาะลักษณะของการไปพักผ่อนนอน นอนหลับสักพักตื่นมาค่อยมาคิดเรื่อง ปัญหากันต่อดีไหม ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังแบกอยู่ ยังแบกอยู่บนบ่าเลย แต่คุณก็มุ่งหน้าที่จะแบกภาระนี้ไปให้ถึงจุดหมายนะคะ ยังวางมันไม่ได้นะ รู้สึกว่ายังวางไม่ได้ มันเป็นภาระที่หนักหน่วง คุณกำลังมองถึงอนาคตตัวคุณเองด้วย ว่าอนาคตในความรักของคุณจะเป็นยังไง จะเลิกกันไหม จะดีกันไหม สิ่งที่ผ่านมามันดีไหมสำหรับเรา มันอะไรที่มันดี บางทีก็เบื่อและไม่อยากจะคิด ไม่อยากอยู่ตรงนี้ อยากออกไปจากตรงนี้ก่อน เพื่อไปพักก่อนแล้วค่อยกลับมา แต่ก็ยังต้องแบกความรู้สึกนั้นไปด้วย ถึงอยากจะหยุดพัก หยุดคิด แต่มันก็หยุดคิดไม่ได้ ยังต้องคิดอยู่ เพราะมันมีสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจรออยู่ค่ะ อาจเร็วๆนี้อาจจะมีข่าวด่วนมาก็ได้นะคะ ลักษณะของการส่งข่าวหรืออาจจะเป็นการบล็อกเพื่อน ลบไลน์ล็อกบล็อกทิ้ง เลิกรา หายกันไป อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เป็นการปิดกั้นในอารมณ์ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ คุณอาจจะโดนบล็อก โดนลบเพื่อน หรือเขาอาจจะบล็อกคุณก็ได้นะ อาจจะส่งข่าวคุณอยากจะส่งข่าวไป แต่อาจจะส่งไปไม่ได้ อ่าฮะ โอเค คนรักของคุณล่ะ คนที่สิงห์รักอะเขาคิดยังไงกับคุณ คนที่สิงห์รักขึ้น The High Priestess Page of Swords Page of Wands Ace of Pentacles แล้วก็ Six of Cups เขาคิดยังไงกับคุณเหรอคะ คนคนนี้ลักษณะของเขาคือเป็น The High Priestess อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเช่นกัน เขาคิดยังไงกับคุณ เขาอยากส่งข้อความหาคุณหรือเขาปิดกั้นคุณไปแล้วค่ะ เขาปิดกั้นเขาบล็อกคุณไปแล้วค่ะ เขาส่งข้อความหาคุณเสร็จเขาก็บล็อกคุณไปแล้วค่ะ เขาอยากไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของเขาแล้ว ในเมื่อคุณเองไม่เลือกเขา ถ้าเลือกไม่ได้ เขาก็พร้อมที่จะเลือกเอง เขาตัดสินใจให้แล้วค่ะ ดูลักษณะแล้วคนคนนี้ตัดสินใจให้คุณแล้วค่ะ หันหลังให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ มีคนหันหลังให้สิงห์เรียบร้อยแล้ว คนที่คุณรัก คนที่คุณรัก คนที่คุณชอบ หรือคนที่คุณคุยด้วย อาจจะไม่ได้เป็นคนรักอย่างเดียวก็ได้นะคะ เขาหันหลังให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาไปมุ่งหน้าไปตามความฝันของเขาแล้วค่ะ เขามีความฝัน มีสิ่งใหม่ๆ เขาอาจจะออกเดินทางไปผจญภัยหรือไปไหน หรือเขาไปมุ่งมั่นกับการทำงานของเขามากกว่าที่จะมามุ่งมั่นกับคุณ อาจจะไปข้างหน้า แล้วมันดีกว่าตรงที่อยู่กับคุณนะคะ เขาไปเริ่มต้นใหม่ อาจจะกลับไปคืนดีกับคนรักเก่าก็ได้นะคะ เหมือนลักษณะว่าอยากไปคืนดีกับคนรักเก่า เขาอาจจะได้กลับไปคืนดีกับคนรักเก่าเพื่อนเก่าไปเจอเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมของเขานะคะ The High Priestess เป็นคนที่อย่างที่บอก เวลาเขาดีกับคุณเขาอาจจะดีใจหาย แต่เวลาเขาร้ายขึ้นมา เขาก็ไม่เหลียวหลังเลย เพราะฉะนั้น The High Priestess เป็นผู้หญิงที่มีเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ เป็นผู้ชายก็ได้ที่มีเซนส์แรง เพราะฉะนั้นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเขาไม่อยากจะมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันปิดบังและซ่อนเร้น เพราะฉะนั้นเขาตัดคุณเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูจากไพ่แล้วนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะนั้น เขาอาจจะอยากกลับไปคืนดีกับคนรักเก่าเขา หรือคุณเองอยากจะคืนดีกับเขาคะ เขาจะดีกับคุณไหมถามเขาหรือยังแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ ขึ้น Three of Cups แล้วก็ Ace of Swords The Emperor Seven of Swords แล้วก็ Ten of Swords ในที่นี้มีคนคนหนึ่งที่เจ็บมาก เขาเจ็บเขาถึงไป หรือคุณเจ็บเขาสิง คุณโดนเขาทำคุณโดนเขาทิ้งไปโดยที่ไม่เหลือเยื่อใยเลยหรือเปล่าถึงนอนเจ็บอยู่แบบนี้ในความรู้สึกนะคะ มีคนทำอะไรลับหลังค่ะ คุณเองทำอะไรลับหลังเขาหรือเปล่าคะสิงคะถ้าเขาไม่ทำอะไรลับหลังคุณ คุณก็ทำอะไรลับหลังเขาโอเคไหม มีในที่นี้มีคนอยากกลับไปคืนดีค่ะ หรือมีคนไปปาร์ตี้กับเพื่อนแล้วไปเที่ยวไปเฮฮาสังสรรค์กับเพื่อนในหมู่มิตร อาจจะเป็นเพื่อนเรียนเพื่อน <coughs> ร่วมงาน เพราะเขาชัดเจนกับคุณไปแล้ว The Empress เป็นคนที่ชัดเจน The Empress กับ The High Priestess เป็นคนคนเดียวกันคนที่คุณรักหรือเปล่า คนคนนี้มีใจเด็ดเดี่ยว มีใจเด็ดเดี่ยว มีความเป็นแม่ มีการดูแลคนอื่นได้ดี แต่เขารักคุณถ้าเขาจะลองตัดเขาก็ตัดคุณได้โดยที่ไม่รังเลเลยทีเดียว แต่ในที่นี้เขามีความรู้สึกว่าเขาชัดเจน เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตกับอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้นะคะ เริ่มต้นใหม่กับอะไรที่ชัดเจนกว่านี้ เขาไม่อยากอยู่ในความไม่ชัดเจน ในเมื่อคุณเลือกไม่ได้เขาตัดสินใจให้คุณเรียบร้อยแล้ว เขาอาจจะเจ็บหรือคุณอาจจะเจ็บ Ten of Swords หรืออาจจะเจ็บด้วยกันทั้งคู่ค่ะ โอเค อยากรู้อะไรบ้างคะสิงห์ สิงห์จ๋าอยากรู้อะไร เขารักคุณไหม เขาตัดแบบนี้เขาอาจจะไม่รักแล้วก็ได้มั้ง อี The Moon ค่ะ ความลับที่ซ่อนอยู่ เขากลับไปทำงานของเขาแล้วค่ะ เขาเป็นคนที่ The Emperor เขาเป็นคนตัดสินอย่างยุติธรรมนั่นจริงๆด้วย ในเมื่อคุณมีอะไรซ่อนปิดบังซ่อนเร้นเขาอยู่ เขากลับไปทำงานค่ะ เขาไม่สนใจคุณแล้วค่ะ เขาไม่สนใจคุณแล้ว เขาเป็น The Emperor หรือเปล่า เขาเป็นคนที่ ควบคุมคนอื่น เขาไม่ชอบให้ใครมาควบคุมเขา เขาจะตัดสินใจอย่างยุติธรรมนะคะ ถ้าคุณชอบเขา เขาก็ชอบคุณ ถ้าคุณไม่ชอบ เขาก็พร้อมจะไป เพราะฉะนั้นคุณทำอะไรกับเขามา เขาก็พร้อมที่จะทำอะไรกับคุณกลับเช่นกัน คนคนนี้จิตใจเด็ดเดี่ยวนะคะ บางครั้งอ่อนหวานแต่ไม่อ่อนไหว อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอค่ะ เขาไปแล้วคุณอาจจะคุยกับราศีตุลไหมคะ อาจจะมีราศีตุล ราศีเมษ เมษตุล แล้วก็รมเมถุนตุลกุมค่ะ รม แล้วก็เท่าที่เห็นนะคะ อาจจะคุยกับใครก็ได้ เขารักคุณไหมคะ เขาไม่รักคุณแล้วค่ะ เขาไปแล้วค่ะ เขารู้สึกว่าคุณมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเขาอยู่ เขาไปแล้วค่ะ เขากลับไปทำงาน กลับไปอยู่ ในงานของเขา ตอนนี้ชีวิตเขาสุขสันต์แฮปปี้ดี มีงานทำ มีเงินใช้ ร่ำรวยสุขสันต์ เขาไม่สนคุณแล้วค่ะ ช่างมันฉันไม่แคร์ เขาบอกว่า bye ประมาณนี้ค่ะ สิงห์ล่ะรักเขาไหมคะ สิงห์ สิงห์รักเขาไหมคะ สิงห์เลือกไม่ได้ค่ะ ถึงจะมีความรักไปให้ สิงห์กำลังเดินทางไปไหนคะ สิงห์เดินทางไปไหน โอเค สิงห์ก็ชัดเจนไปแล้วนี่คะ คุณชัดเจนกับเขาไปแล้วเช่นกันหรือเปล่า คุณอาจจะ บอกถึงเลือกไม่ได้ ถึงจะไม่อยากเลือกแต่ก็ต้องเลือกหรือเปล่า คุณไม่อยากทะเลาะกับเขา คุณไม่อยากทะเลาะกับเขา แต่คุณมีความมั่นคง มีความโรแมนติก คุณเป็นคนโรแมนติก เหนื่อยๆเป็นไปอย่างมั่นคง เป็นไปอย่างเรื่อยๆ รักเขาไหมคะ ก็สนใจเขามากทีเดียวค่ะ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะแค่คุยกัน ลักษณะการคุยกันแต่ไม่รู้เป็นอะไรกันนะคะบางคนอาจจะเป็นแฟนบางคนอาจจะเป็นสามีภรรยาในที่นี้ไม่ได้แยกว่าใครเป็นใครเพราะเป็นการดูดวงโดยรวม ถ้าอยากดูดวงแยกต้องส่วนตัวค่ะดูดวงส่วนตัวนะคะโอเค เขาล่ะจะกลับมาไหม ในกรณีที่เลิกไปแล้วอันนี้น่าจะเลิกอาจจะบล็อกกันไปแล้วอะเขาจะกลับมาไหมอะไรอาวรณ์คุณไหมคะ เขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาหาคุณไหมคะสิงห์ เขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะ จริงเขาไปเริ่มต้นใหม่ กับใคร เขาเป็นอิสระจากคุณเรียบร้อยแล้วค่ะเขาไปเริ่มต้นใหม่เขามีคนเยอะแยะเลยเนาะเขามีคนเข้ามาเยอะแยะตั้งแต่เด็กๆหนุ่มๆแก่ๆเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะเขาอาจจะไปคุยกับคนอื่นแล้วค่ะเขาเป็นอิสระจากคุณเรียบร้อยไม่กลับค่ะ ไม่น่าจะกลับแล้วนะคะ ไม่มีแนวโน้มความจะกลับมาเลย การเริ่มต้นใหม่ของเขาน่าจะไปได้ดีและได้สวยด้วยเป็นการตัดสินใจแล้ว ในเมื่อเขาตัดสินใจแล้วโอเคไม่ต้องถามแล้วว่าจะกลับมาแล้วจะดีไหมแล้วคุณล่ะสิงห์ <coughs> ถามว่าอะไรต่อ เขามีคนคุยแล้วนั่นน่ะ หมดคำถามเลยไหม หมดคำถามไหม คุณล่ะคุยกับคนอื่นไหมสิงห์ คุณเป็นผู้ชายเจ้าชู้ คุณเป็นผู้ชายลันลา คุณอาจจะคุยกับราศีมีนคุณเป็นผู้ชายควบคุมเช่นกันเขาก็ควบคุมคุณหรืออาจจะอย่างที่บอก คุณควบคุมเขาเขาควบคุมคุณเพราะฉะนั้นต่างคนต่างควบคุมไม่มีใครอยู่ใน control ใคร แยกย้าย convert all star ทางใครทางมัน คุณไม่อยากจะทะเลาะกับเขาหรอกคุณเป็นคนเจ้าชู้กับ friendly คุณมีความลับปิดบังเขาอยู่ คุณรู้สึก รู้ทุกอย่างแหละคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนเก่งรู้ทุกอย่างแล้วก็นิ่งๆไปรับสภาพไปค่ะ คุณมีคนคุยไหม ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกความรู้สึกในใจคุณกำลังตีกันอย่างมากเนาะ มีความรู้สึกในใจของสิงห์ มีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่แล้วก็เลือกไม่ได้ยังตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ได้ ถามว่ามีไหมตอนนี้ยังไม่มี มีนะมีอยู่แต่ณตอนนี้คือกำลังกังวลกับคนที่จากไปอยู่ กำลังกังวลกับคนที่จากไป กำลังตีความในใจมันกำลังตีกันอยู่ว่า คือตอนที่อยู่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ตอนไปแล้วมันรู้สึกเสียดายไหม ปาดไปประมาณว่ารู้สึกเสียดายรู้สึกเสียใจคุณเดินทางค่ะคุณอาจจะมีการเดินทางคุณซ่อนความลับไว้นะคะระวังความลับเปิดเผยนะคะ โอเคไหมอ่ะ ขอไพ่แนะนำให้สิงห์เดือนเมษาสิงห์เดือนเมษา ขอไพ่แนะนำให้สิงห์เดือนเมษาว่าสิงห์เดือนเมษาจะอยู่ยังไงให้เป็นสุขจะใช้ชีวิต ยังไงจะร้าเรื่อยไปหรือจะทำยังไงกับชีวิตดี สิงห์เดือนเมษาไปทำงานค่ะสิงห์ในเมื่อเลือกไม่ได้ก็กลับไปทำงาน ในเมื่อตัดสินใจไม่ได้ก็กลับไปทำงานนะคะสิงห์ The Devil ขึ้นมา The Devil เป็นไพ่แห่งเวรกรรม Wheel of Fortune อ่ะในดูตามหน้าไพ่นะคะไพ่แนะนำให้คุณกลับไปทำงานค่ะในเมื่อเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ คุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิก นะคะถ้าในเมื่อเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ คุณก็ชัดเจนก็ไม่ได้ แต่มันจะไปหลง อย่ามัวไปหลงมัวเมาหลงไหลกับรูปรสกลิ่นเสียงไม่มีอะไรถาวรและมั่นคงค่ะ The Devil คุณอาจจะไปหลงอะไรกับใครอีกแล้วในอนาคตคุณอาจจะมีคนเข้ามาใหม่อีกหรือเปล่า The Devil คืออะไรคนเก่าหรือคนใหม่ ระวังจะไปมัวเมาไปหลงกับคนที่ไปหลง ไพ่มันเหมือนลักษณะ เวทมนต์หลงไหล คุณไปหลงอะไรกับใครบางคนระวังไปหลงกับคนนี้ระวังจะช้ำใจด้วยนะคะเพราะว่า มันมีเหมือนมีศาสตร์มีมนต์ดำมีอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาในตัวคุณไปโดนของโดนอะไรหรือเปล่าสิงห์ ระวังนะเจ้าชู้ไปเรื่อยเตาะไปเรื่อยระวังโดนของนะคะ ลักษณะเหมือนมีมนต์ดำมีอะไรสักอย่างเข้ามาใน มีความชั่วร้ายเข้ามาในตัวคุณน่ะ โดยที่ คนของคุณ ระวังแล้วกันค่ะมีคนรักเยอะคนรักก็มีคนเกลียดก็มีระวังนะคะไปเจอของดีเข้าโอเค ไม่มีอะไรแล้วเนาะของสิงห์อยากรู้อะไรอีก ดูสถานการณ์ รู้อะไรอีก ลืมถามไปคนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณป่ะ ถามไปแล้วเนาะโอ้น่าจะหมดแล้วล่ะค่ะโอเคอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แชร์กันเยอะๆนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description ด้วยว่าแม่นหรือไม่แม่นเป็นกำลังใจให้กันและกันคุณและเรา นะคะ ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาถามคิวก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ